สวัสดีค่ะฝน MeStyleHORO นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปในส่วนของดวงนะคะ ทั่วไปการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะลัคนาพฤษภหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม วันนี้ออกนอกสถานที่บอกเลยว่าตอนนี้อยู่หลีเป๊ะ ใครไม่เป๊ะหลีเป๊ะ <laughs> มาเที่ยวนะคะ ก็มาเที่ยวก็ยังไม่ลืมที่จะอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ อืมสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ดวงของคุณประจำเดือนมีนาคมจะเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถดูดวงได้เนาะ ขอดวงนะคะ ขอเปิดไพ่ยิปซีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ๋อขอโทษค่ะ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ขอ shuffle อีกสักสองรอบนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ดวงของคุณประจำเดือนมีนาคมไพ่ใบแรก เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ว้าว ไพ่ประจำตัวคุณเลยเนี่ย Knight of Pentacles ค่ะ แล้วก็ หกถ้วย ที่วางน้อย King of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า สามเหรียญ Wheel of Fortune The Temperance นะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้า สามไม้เท้าค่ะ โอเค สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่าลัคนาพฤษภเนาะประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็ไพ่ใบ Main Energy เนี่ยที่ออกมาเป็นไพ่ตัวคุณเลยนะคะ ก็คือไพ่ King นะคะ King ถือเหรียญเนี่ยเอ่อเป็นไพ่ของชาวราศีธาตุดินเนาะ ชาวราศีพฤษภก็เป็นชาวราศีธาตุดิน ความมั่นคง ความ เอ่อ คือชาวพฤษภเนี่ยธาตุดินก็จะมีความแบบ ชาวพฤษภจะมีความดื้อเล็กๆเออแล้วก็มีความมั่นคง มีความมุมานะ มีความตั้งใจ แล้วก็ส่วนมากแล้วชาวราศีพฤษภก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่ารักความสะดวกสบาย อ่า มีความสุขในการใช้ชีวิตพอสมควรเลยนะ อดทน ขยัน มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจ เออ และในเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเองเนี่ยว่าเป็นช่วงที่แบบ มันโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินนะ คืออยู่ได้ไพ่เงินน่ะสามใบด้วยกันนะคะ มีทั้งไพ่ของ King of Pentacles นะคะ ไพ่ Knight of Pentacles แล้วก็ไพ่สามเหรียญ คุณมีการที่แบบ คือโดดเด่น เออ การทำธุรกิจ การค้าขายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีได้รับเงินทองอะไรเข้ามา ลูกค้าให้ความสนอกสนใจคุณนะคะ การค้าขายลูกค้าให้ความสนอกสนใจ เขาเรียกว่าเหมือนกับเริ่มการขายเริ่มมันดีขึ้นนะ บางคนอาจจะมีการขยับขยาย เปิดสาขาเพิ่มหรือว่า ออกผลิตภัณฑ์เพิ่มทำอะไรเพิ่มเพื่อที่จะทำให้แบบมันมีเงินมันมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เออรวมทั้งแบบคนที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบการค้าการลงทุนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะส่งผลที่ดีเนาะ เรื่องหุ้นก็อาจจะก็อาจจะได้ แล้วก็รวมถึงการเดินทาง การขายผลิตภัณฑ์ การส่งออกนำเข้าส่งออกตรงเนี้ยก็ค่อนข้างโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะอ่ะคือถ้าแบบอาจจะรอให้ทุกอย่างมัน success ประสบความสำเร็จ เฮ้ยมันกำลังมาแล้ว ทุกสิ่งมันกำลังมาแล้ว เงินทองมันกำลังเข้ามาแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเราทำงานมันเหนื่อย เราทำงานมันหนัก เราทุ่มเทกับมันเต็มที่ แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรเป็นเวลาของคุณแล้วนะคะ Wheel of Fortune เข้ามาบอกว่า คือมันหมุนวงรอบอะคือความเหนื่อยมันหมุนเปลี่ยนมาเพื่อที่จะเป็นแบบความสำเร็จมันกำลังเข้ามา โอกาสในการถ้าคุณแบบคือถ้า plan จะเขาเรียกว่าหยิบยืมกู้ยืมเงินเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้รับโอกาสในทางการเงินเข้ามาอาจจะมีคนนะนำเงินเข้ามาให้มีเงินให้คุณเข้ามากู้ยืมหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะในเรื่องของการงานเนี่ยก็คือมันก็ขยับขยายพัฒนาเติบโตไปได้ ค้าขายลูกค้าก็ให้ความสนสนใจเนาะเหมือนที่ฝนบอกมานะคะอ่า ค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะสิ่งที่ทำมามันเริ่มประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ที่ที่ดีมากแล้วเออ คุณทำงานมันเหนื่อยคุณทำงานมันหนักแล้วนะคะตอนนี้มันเริ่มส่งผลถึงคุณแล้วนะอยากให้คุณแบบลองปล่อยวางนะคะมันดีแล้วบางทีเราปล่อยวางได้แต่คุณยังคงไปยึดติดกับมันอยู่ยังคงไปยึดติดยังคงไปเหนื่อยยังคงคิดว่าเฮ้ยฉันจะทำฉันจะอะไรแบบของฉันคนเดียวตรงนี้ปล่อยได้นะคะลองปล่อยดูเออบางคนอาจจะมีการขยับขยายเหมือนที่บอกหรือการย้ายการเปลี่ยนงานที่ได้ เงินมากขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงการออกเดินทางต่างๆนะคะเกณฑ์ในการเดินทางของคุณก็ค่อนข้างมีเช่นเดียวกันอืมบางคนอาจจะแพลนในการไปเรียนต่อหรือเปล่า ศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศอาจจะเป็นเทคคอร์สระยะสั้นแต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่โยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานหรืออะไรเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงนะคะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ยก็มีโอกาสในการได้พบเจอนะคะเพื่อนเก่าๆนะคะหรือว่าสังคมเก่าๆเนี่ยเพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจากเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะทั้งในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินได้นะคะตรงนี้ฝนมองว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีสำหรับชาวพฤษภมากๆเลยนะคะใครที่กำลังรออะไรอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆนะคะถ้าคุณกำลังรอสิ่งใดอยู่มันกำลังใกล้เข้ามาแล้วค่ะเหมือนที่เราเห็นว่าไพ่ใบนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ยืนรอเรือที่กำลังจะมาเทียบท่าซึ่งเรามองเห็นเรือแล้วนะคะก็ใกล้แล้วสิ่งที่คุณรออยู่ก็กำลังที่จะเข้ามานะคะตรงนี้แล้วเนาะอืม สำหรับในเรื่องของการเงินพูดยังพูดแล้วไหมแต่ว่าขอย้ำไปอีกทีหนึ่งว่าในเรื่องของการเงินมันกำลังเป็นทิศทางในการเงินที่ดีขึ้นมากๆเลยจะมีเงินเข้ามานะคะหยิบยืมกู้ยืมเงินได้นะคะอ่าทำแบบ ค้าขายอะไรต่างๆมีเงินเข้ามามันก็จะได้รับเงินก้อนเงินโบนัสเงินตกเบิกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภเนาะในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะขอเปิดเพิ่มก่อนที่จะพูดตรงนี้นะ นิดนึงขอเปิดในส่วนของความรักความสัมพันธ์เพิ่มเนาะให้ชาวราศีพฤษภอุ้ยเขาอยากออกหรือไม่เอาขอเปิด นะคะความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเด้อ อืม ว้าว โอเคมีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาสี่ไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่แปดถ้วยฝนมองว่าโอเคชาวพฤษภเนี่ย จัดการคือคุณเนี่ยดูฝนมองว่าคุณดูว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันยังไงกับคุณอ่าถ้ามันเป็น บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการออกเลือกที่จะไป ไปหา อ่าสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันเหมาะสำหรับตัวเองเราเริ่มรู้แล้วแหละว่าเราต้องการอะไรบางคนอาจจะมีการออกเดินทางเออออกเพื่อที่จะแบบ ไปไป ไปไปหาความสัมพันธ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ คนที่อยู่ห่างกันก็อาจจะมีโอกาสกลับมาได้พบเจอพูดคุยกันอีกครั้งนะคะอ่า อาอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเปล่ากับคนรักของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะอืมสำหรับบางคนอาจจะได้พบเจอเนาะกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าเนาะหรือว่าแบบความสัมพันธ์ครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้คุณได้กลับมาหวนคิด ระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ทำให้มัน happy ขึ้นมีความสุขขึ้นตรงนี้นะคะแต่ว่าคนที่ความสัมอ่าคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ช่วงเวลาอยู่กับครอบครัวเนาะมีความสุขนะคะบางคนอาจจะคบกันยังไม่แต่งงานจะมีการ plan แต่งงานสามารถแต่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยได้คนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามานะคะมีโอกาสที่แบบมีคนเข้ามามีคู่ออกมาแต่อาจจะได้พบเจอฝนมองว่า ฝนมองว่าน่าจะได้พบเจอจากการเดินทางหนึ่งพบเจอจากการเดินทางสองพบเจอจากการที่ เคยรู้จักกันมาแล้วเป็นเพื่อนเก่าเป็นเป็นแฟนเก่าความรักครั้งเก่าๆแบบ puppy love หรืออะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะอืมตรงนี้บางคนนะคุยคือที่โดดเด่นเลยนะมองว่าจะมีสำหรับชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นชาวธาตุไฟคือราศีเมษนะคะราศีเอ่อสิงห์เดี๋ยวนะ เมษสิงห์ธนูปะเมษสิงห์ธนูนะคะหรือว่าชาวธาตุดินเหมือนคุณก็ได้นะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะตรงนี้มีได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม จะมีเข้ามาหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรืออะไรอย่างนี้ที่บอกหรือว่าการที่ได้พบเจอจากการเดินทางแต่สำหรับในเดือนมีนาคมนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย อ๋อมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณเลยนะฝนมองว่าอย่างนั้นเรื่องเงินเนี่ยโดดเด่นมากเลยเรื่องการงานโอกาสขยับขยายนะคะโอกาสดีๆเข้ามาสู่บางคนมีไอเดียมีความคิดที่จะทำธุรกิจต่อยอดแตกยอดธุรกิจออกไปนะคะมีไอเดียที่อยากจะทำอะไรหลากหลายอย่าง อาจจะมีหลายอย่างเลยที่คุณอยากทำเอออยากทำไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมตรงเนี้ยเกิดขึ้นมานะคะก็ยังไง เอ่อ ฝนมองว่าถ้าคุณจะทำคือคุณมีความแบบ น่าจะวางแผนเนาะคงจะเกิดการวางแผนที่ดีตั้งมั่นตั้งใจที่ดีนะคะ passion ในการทำงานก็ค่อนข้างโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะก็สำหรับเดือนมีนาคมนะคะชาวพฤษภจะประมาณนี้นะก็ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะว่า match ไหม match ยังไงแบบไหนคุณเป็นแบบนี้ไหมนะคะซึ่งอันนี้เราต้องย้ำเลยเนาะว่ามันเป็นการอ่านดวงทั่วไป general reading ซึ่งบางส่วนมันอาจจะตรงกับคุณหรือว่าบางส่วนมันอาจจะตรงกับท่านอื่นก็ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นการอ่านดวงส่วนตัวถูกไหมมันจะไปตรงกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภทุกๆคนเลยนะคะยังไงสนใจดูดวงส่วนตัวนะเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะจะทักเข้ามาในเพจ Facebook ก็ได้ดูดวงกับฝนฝอยหรือว่าจะทักเข้ามาใน Line แอดก็ได้นะคะอ่า แอด MeStyleHORO ยังไงนะคะฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มีอะไรคอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยการกด subscribe นะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ